วันนี้มีใครไปหาเราบ้าง มีใคร มีอยู่ในนี้ไหมคนที่มาหาอะ มีไหม เรา เอาชุดอะปกติอันนี้เป็นชุดที่ออก เราต้องมีลุคที่แต่งออกไปจากห้องเพื่อไปเปลี่ยนชุดเสมอ
ใช่ทุกคนแล้วมันเป็นลุคที่ดีมากนะทุกคน
ใช่
เองลองโชว์ total look ดิ
ไม่เอา เขิน เดี๋ยว TikTok แบน อุ้มไม่เคยออกไปจากห้องแบบ
เจอยืดไม่เคย
ไม่ผ่านกระบวนความคิดนะ ทุกชุด มันต้องมีชุดที่ใส่ออกจากห้องไปเพื่อไปเปลี่ยนเป็นอีกชุดตอนทำงานอะไรเงี้ย เหนื่อยไหมวันนี้ไม่เหนื่อยครับ <laughs> แต่พรุ่งนี้น่าจะยมแน่ๆ เพราะว่า เบิ้ลสองงานเลย งานตอนเช้าไปถ่ายไปถ่ายรายการของพี่เกรซ พี่เกรซการก้าวนะคะ ตอนเช้า พอเสร็จจากตรงนั้นปุ๊บ ก็ต้องเดินทางไปสระบุรีเพื่อไปไลฟ์กับแม่มอร์ฟีน พี่พิมจิ แล้วก็น้องเวงนะ รอดูด้วยนะ จะบอกว่า อ่ะ เริ่มเลย พนมมือ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่มาหาเลย ขอบคุณมากๆนะ รู้ว่าข้างนอกมันร้อนก็คือเป็นห่วงมากๆจริงๆ ตอนที่นั่งอยู่ข้างในก็คิดตลอดแบบว่า เออแบบ สงสารจัง เอ็นดูคนที่นั่งอยู่ข้างนอก คือมันร้อนด้วย มัน ที่นั่งอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้นั่งกันแบบสบายๆ ขอบคุณมากๆที่ทนลำบากเพราะเพื่อที่จะมาเจออุ้มนะ ด้วยเวลาแบบนิดเดียวเอง ขอบคุณนะคะ นี่เราก็อวดน้องก่อนฮะ อ่ะหนัก โอ๊ะ น่ารักไหม ทำหน้าเหมือนทำหน้าเหมือนกัน เหมือนปะ เหมือนเฉยอะ สรุปไม่เป็นแมวแหละ เป็นหนู
จบ
เหมือนปะ เก็บก่อน น่ารักอ่ะ เห็นพี่จิมมี่ที่เป็นนักกีฬาไหมเบฟ เอ็งสู้ๆนะ ตื่นเต้นไหมวันนี้ ไอความตื่นเต้นไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่ามันหนาว ข้างในหนาวมาก พูดหนึ่งอย่างแล้วเราไม่สบาย แล้วก็แบบมันหนาวอ่ะ แบบ ขนลุกสู้ ดีใจไหมวันนี้ได้ขึ้นไปประกาศดีใจมาก คือมัน มันคือสิ่งที่เราแบบเคยติดตามแต่ในทีวีว่าเออแบบเฮ้ยเขามีไปประกาศรางวัลต่อให้แบบเขาไม่ได้รับรางวัลเองเนี่ยได้ขึ้นไปประกาศรางวัลอ่ะมันก็คือแบบ ทรงเกียรติมากๆอ่ะสำหรับตัวอุ้มอ่ะ ถังน้ำหอมแล้วหอมมากจริง มาหอมจริงๆนะ แนะนำตัวเสียงละมุนเหนียวมาก
เสียงไม่สบาย
มัน มันจะไอ
<laughs> กันไออยู่
มันจะไอ คือตอนแรกเขาจะให้เราพูดแบบ <coughs> แบบ แนะนำตัวแต่ทีเนี้ย พอไปถึงตรงนั้นปุ๊บอะมันจะไอที่จริงตอนที่บอกว่า และสำหรับผู้ที่ได้เข้ารับรางวัล เสียงมันเออ
กลืนกลืนเข้าไป
<coughs> อืม <coughs> มันแบบ กั้นอยู่อ่ะ ก็เลยต้องให้มีนาพูดต่อ <laughs> แต่เราต้องขอบคุณมีนาที่แบบรับมุกแล้วไปต่อได้เพราะว่า
อืม
<coughs> มันคันมากคันคอ นี่รู้เหมือนกันใช่ไหมว่าอุ้มจะไอไหมคือจะไอนั่นแหละคือมันแย่มากตอนแรกแบบ มันกั้นแบบฮึบแบบ เกร็งหมดเลยอ่ะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะที่วันนี้มาหา ติดน้องอุ่นด้วยได้เลย เดี๋ยวอุ้มลงไลฟ์แหละ ขอบคุณมากๆนะพวกเอง ส่วนแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยกันดันทวิตด้วยแล้วก็เอ้ยพูดพูดพูดไปแล้วอะ
ไม่ทันละอ่ะ
นั่นแหละอืม แล้วส่วนแบบคลิปอะไรที่แบบเอาลงใน TikTok อะไรเงี้ยอุ้มก็ดูตลอดนะขอบคุณนะคะที่ตัดคลิปให้น่ารักมากๆเลยทุกคนเลย กินยาพักผ่อนนะได้ฮะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะไปแล้วนะสวัสดีค่ะ